สวยฮะเสร็จเราดีว่าแบบนี้
Anthony Davis grabs the rebound.
ซับ
ไป
He passes.
ซับมี stack รีบไม่รีบไม่รีบ
There's only a few seconds remaining.
ยัง
They'll need to make a move soon.
อยากให้เดมไทม์โชว์
เรียบร้อยเลยฮะห่วงสั่นไปดิ
MJ can shoot and
Over Top Up โปรดีมากๆฮะ ของดีต้องบอกต่อนะครับผมกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยฮะ ทักไปที่ร้านเลย เติมได้เลยฮะ ร้านนี้ดีจริง อย่าลืมฮะ Over Top Up ฮะ JJJ ได้ขึ้นฮอง่ายไหมพี่ JJJ แผ่นเนี้ยพี่มองว่ามันโอเคนะ แต่ว่ามันไม่ได้เก่งเทียบเท่ายานิสหรือว่า AD ในตีบวก rank เดียวกันนะครับ คือยาน AD เก่งกว่าแน่นอนนะ เล่น 2K Mobile หรือยัง มันมีด้วยเหรอครับ 2K Mobile มีปะ นึกไม่ออกอ่ะ มันคือชื่อเกมอะไรฮะ โชว์เททัมหน่อยครับ โชว์ไม่ได้ฮะเททัมเดี๋ยวเก็บไว้แข่ง จำ skill ไม่ได้ไม่ใช่อะไร เมื่อกี้เล่นไปแล้วไงเททัมอ่ะ เคอรี่ไปไหนวะเนี่ย เคอรี่ไปแล้วฮะ และ Lillard ไม่ค่อยได้จับเท่าไหร่ด้วย จะมี center 2อย่างนั้นเหรอเขา center 2มี center เดินช้า เรามี alley-oop ได้ โอเค จริงๆเราต้องเล่นการ์ดวงนอก มียานิส อ่ะ เล่น Lillard เล่นจามอแรนไม่ได้ทับตำแหน่ง อ๋อ 2K My Team เหรอไม่ได้เล่นเลย
ยานิสผมยิงได้นะครับ
All the players are ready. Get ready for the game to begin.
โอเค ได้ฮะ
The offense is moving up the court.
อ้าว ฮัลโหลมี คนแอบไม่ tip off ฮะ <laughs> มีคนไม่ยอม
น้องแบงค์เขายิง
That was a
ทิปฮะ
ได้ทุกตัวพี่ต้อม
successful pick and roll right there.
โกแบร์เขาก็ยิงได้เขายิงได้หมด
ลืมเอ้า ยิงเฉยเลย
That's a missed shot.
สวยฮะ เสร็จเราดีว่าแบบนี้
Anthony Davis grabs the rebound.
ซับ
Time for Lillard to take over.
อ๋อมันเป็นแผนให้ฝ่ายตรงข้ามคิดว่าเราหลุดใช่ไหมแล้วเราก็แบบเอาทีหลัง
Great pass. A double step
แผนการ ฮะ
โอเค
back to create space.
<laughs> เป็นแผนของแบงค์ใช่ไหม
แบงค์อะไรเลยแบงค์
แบงค์บอกคำนวณไว้หมดแล้วฮะ แล้วโดนโอเคฮะ แอบอล
Embiid hits the shot for 2 points.
ไม่เป็นไรเรานำ3คะแนน
He makes the pass after faking the shot.
เฮ้ยโอ้ มาว่ะ
Perfect vision. Nice assist.
แบงค์วอร์มอยู่เมื่อกี้เครื่องติดแล้ว
Great teamwork.
อันนี้ก็สัตว์ป่าเหมือนกันพี่
He makes a quick step and blows by the defender.
เกิด ข้างๆกัน
Nice pick and roll.
เมื่อกี้ทีมเล่นไว้โหดมากเลยนะยานิสแบงค์
Great pass.
สำนักเดียวกันพี่
There's only a few seconds remaining.
เกิดข้างๆ กันพี่อันนี้
They'll need to make a move soon.
โอ้โหแล้วกายแคปเปอร์ติดมือเลย
It looks like AD's issued a ban on flying tonight.
ฮะ ผมจัดให้ฮะจังหวะนี้ฮะ
That jump is off the mark.
โอเคฮะลิลาดฮะลิ ลาดแม่นมากทุกคนรู้ยังแต่ไม่ใช่วันนี้ฮะ
He grabs the rebound with that quick crossover, took the defender's ankle.
อะไร
Definitely some
ดีเกมดี
อุ้ย
contact there, and the shot goes in.
ฮะ ดูเกมดีโอ้โหเรารับบอล wide open ยิงเลยฮะไม่ลงเคอรี่ยิงรบกวนสองคนด้วยนะรบกวนเมื่อกี้ โมเดเลตรบกวนเหลืองสองคนยืนพร้อมกันอะ เกมคืออะไรวะเนี่ย โดนผม ไปดิอ้าว
He fakes the shot and passes.
มันส่งเองส่งเองนะ
That was a successful pick and roll right there.
มันให้จอยอย่างเงี้ยแหละเดี๋ยวก็ชิน
This game went down to the wire.
เปิดสัญชาตญาณสัตว์ ป่าดังอ่ะหน้าไปฮะ
Good ball movement makes scoring easy.
โอ้ยานิสขับนี้เป็นอย่างนี้ทุกคนเลยเนี่ยป่าเถื่อนเหลือเกิน
He passes.
เอ็มบีดยืนดูได้แป้ง
A double step back to create space.
ดังได้ไงก่อน
That quick
พี่ทีมซ้อนนะ
ไม่ไรไม่ไร
crossover took the defender's ankle.
สวย
Not a good shot.
โดนแค่แบบสะกิด เบาๆฮะ
He grabs the rebound with, he makes a quick step
สับศอกแบบเบาๆฮะ
and blows by the defender.
จ้วงไปดิ สวยฮะ
A forced shot, and it hits the rim.
อุ้ยอุ้ย อุ้ย สวยฮะ
ได้
This game went down to the wire.
โดนไหมแล้วไม่ลงฮะ
The offense is
โดนโดน
เสร็จเราฮะ
moving up the court.
ไป
He passes.
ซับมีสแต็กมี สแต็ก
It's time for Lillard to take over.
ลงลูกนี้ไม่ลงอีกป่าจอยทิ้งแค่นั้นนะ ลูกเมื่อกี้รบกวนยังลงเลย
Nice pick and roll.
มั่นใจในลีลาดนี่ฮะตบลมโชว์ไปหนึ่งดอกฮะ คาดการล่วงหน้า อย่ายกิดสวยฮะ
He makes a quick step
อุ้ยโอ้โห
and where was the defense?
โดนสับ ศอกฮะกระเด็นเลย
Somebody hit the snooze button.
เป็นไร
เมื่อกี้ ติด stun ติดmini stun บ่อยมากเลย เรามี Demon Time อยู่ไม่ต้องห่วง ฮะ
He passes. A double step back to create space.
ปั๊บ เล่นแบบถ่วงเวลามืออาชีพฮะ
That was a successful pick and roll right there.
เรียบร้อยฮะหวานเจี๊ยบฮะ ไม่รีบไม่รีบไม่รีบ
There's only a few seconds remaining.
ยัง
They'll need to make a move soon.
อยากให้เดมไทม์โชว์
เรียบร้อยเลยฮะห่วง สั่นไปดิ
Big Game Dame can shoot and dunk.
เอ้ยลิลาดมันไวดีเหมือนกันนะเนี่ยไม่ได้เล่นนานมากๆนะ ปล่อยให้ตัวเลยฮะ
He steps back to create.
เอ้ยตบลม
This game went down to the wire.
เสร็จแล้ว ฮะ โลกไม่ลงเหลืองเลยเกมดีมากเลย สวัสดีครับเชท่าม
ทำลายล้าง Channel เรามาพังทำลายความเหงา พังทำลายความเศร้า ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel เกมมีไว้เล่นสนุก เล่นนี่มันสุดๆทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel